เอ้า มันเหี่ยวแล้วตัวนี้มันปิดได้แล้วลูก เนี่ย เครือมันก็เหี่ยว
สวัสดีค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูแตงโมนะคะ ที่เกิดขึ้นเองหน้าบ้านเลย นี่ผู้ดูแลนะคะ คุณแม่นะคะยายหนูนะคะ คนสวย <laughs> มาด้านนี้เลยค่ะ ลูกโตมากเลยยายดูสิ โอ้โห มีด้วยกันอยู่สองลูก เนี่ย มีด้วยกันอยู่สองลูกนะคะ เกิดหน้าบ้านนะคะ มานี่อีกต้นหนึ่ง โอ้โห ใหญ่มากเลยแม่
จินตลา
แตงโมจินตลา
เครือมันเหี่ยวปิดได้แล้ว
แมนตอนนี้เครือมันเหี่ยวแล้ว แม่บอกว่าเครือมันเหี่ยวคือว่ามันเครือมันเนี่ยนะคะ ใช้ได้แล้ว ก็คือสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ย ได้สองลูกอยู่หน้าบ้านเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ Nature <laughs> มาแม่ตัดนะให้เจ้าของสวนตัดนะคะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะแม่เนาะ เย้ <laughs> ดูนะคะโอ๊ยเดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน
ใส่ไปไหวบ่ล่ะ
โอ้โห แม่หนักมาก หนักมากเลยแล้วเทียบกับหน้าแม่สิ ใหญ่กว่าหน้าแม่อีก โอ้โห
ต้องเอาไปมันงามเลยมันติดดิน
My God. First my watermelon เป็นแตงโมแบบ อ่ะ อีกลูกหนึ่งแม่
ถือได้
เราจะตัดอีกลูกหนึ่ง ฮะ คือที่สำคัญนะ เกิดขึ้นหน้าบ้านอ่ะ โอ้โห เย้
หนัก
<laughs> ได้สองลูกหน้าบ้าน <laughs> นี่ขนาดไม่ได้บำรุงรักษาอะไรมากนะแม่เนาะ บ่ค่อยได้เบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งมัน
เกิดอยู่หน้าบ้านไหมโอ้โห ได้สองหน่วย แตงโมของเรา โอเค
อ่ะ